เวลาพูดถึงน้ำเหลืองเสีย เราจะนึกถึงว่าผื่นผิวหนังที่แบบเหมือนมีน้ำออกมาเยิ้มๆ แล้วก็แฉะๆ แล้วก็สักพักมันก็จะเป็นสะเก็ดเกรอะกรังนะคะ จริงๆแล้วอันเนี้ยเป็นภาวะผื่นผิวหนังที่เจอได้ทุกคน แล้วเขาก็จะเรียกว่าเป็นภาวะผื่นผิวหนังอักเสบชนิดฉับพลัน แต่ในคนที่ผิวหนังเหมือนมีความสามารถในการปกป้องไม่ดี skin barrier ไม่ดี ผิวหนังไม่แข็งแรง คนที่เป็นภูมิแพ้มักจะเป็นบ่อยกว่าคนทั่วไป เช่น ยุงกัดแกะเกานิดนึงก็เป็นละ คันหน่อยๆ ถูไปถูมาเกาๆก็เป็นอีกละ มักพบในคนที่เป็นภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบมากกว่าคนทั่วไป แล้วปัญหาที่สำคัญอีกอันหนึ่ง เมื่อเราเกาเยอะๆ อาจจะเกิดการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำซ้อนขึ้นมา ดังนั้นวิธีการรักษาควรไปพบแพทย์ผิวหนังเพื่อรักษานะคะ เพราะว่ามันต้องรักษาทั้งเรื่องของการอักเสบ และรักษาเรื่องของการติดเชื้อร่วมกันด้วยค่ะ